ตายเสร็จยัง
แป๊บหนึ่งป้า ตวงของอยู่มันไม่ได้น้ำหนักสักทีเนี่ย
โหเมื่อไหร่จะได้นะเขามารอแล้วเด้อ เร็วๆหน่อย ไก่ย่างเร็วๆหน่อย
ยัง
โอ้ยไหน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 ดูซิตวงยังไงเนี่ยโอ้โห ตายเอ้ย โอ้โหได้อย่างนี้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยโอ้ยไม่ทันแล้วเขาจะมาเอาของเดี๋ยวไปยืมเครื่องข้างบ้านเข้ามาตวงก่อน เอานี่ออกไปเอาออกไปก่อน เนี่ย เครื่องเนี้ยเขาไปซื้อมาจากที่ไหนไม่รู้ยืมก็มาลองใช้เนี่ย มันไวกว่าเร็วกว่าโอ้โหตวงที่เมื่อไหร่จะเสร็จ เนี่ย เอาข้าวใส่ดิ นี่ดูเสียง เอา ถุงมา เนี่ยทำแบบนี้แบบนี้ นี่ทำแบบนี้ เนี่ยลองทำดู ไวกว่า เนี่ยวางอย่างนี้ นะลองทำดู
โหป้ามีของดีให้ใช้แม่เอามาให้ตั้งนาน รู้อย่างนี้เสร็จตั้งนานแล้วเนี่ย
ได้เสร็จยังเขาจะมาเอาแล้วนะรถมาแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยป้าใช้ดีมากเลย
เร็วๆเสร็จแล้วใช่ไหมเอาออกไปเลย
เสร็จแล้ว